กิจกรรมงานประดิษฐ์ ต้นไม้ในป่าใหญ่
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ต้นไม้ในป่าใหญ่กันค่ะ เรามารู้จักอุปกรณ์ในการทำกันเลย หนึ่ง กาว สอง สีเทียน สาม กรรไกร สี่ กระดาษ เอ สี่ และ ห้า กระดาษเหลือใช้ค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ เราม้วนกระดาษ เอ สี่ เพื่อที่จะทำเป็นลำต้นของต้นไม้กันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทากาวค่ะ ทากาวทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สีเทียนวาดลงบนกระดาษ เอ สี่ อีกสองแผ่นค่ะ เพื่อทำเป็นพุ่มไม้นะคะ เมื่อเราวาดเสร็จแล้ว เราก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามรอยเลยค่ะ นะเมื่อเราตัดเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กาวทาให้ทั่วพุ่มไม้ที่เราตัดไว้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้กาวเยอะหน่อยนะคะ เราจะทาทั้งสองแผ่นเลยนะคะ เมื่อเราทากาวเสร็จแล้ว เราก็ใช้เศษกระดาษของเราที่เหลือใช้นำมาติดเป็นพุ่มไม้ได้เลยค่ะ เด็กๆจะใช้กระดาษอะไรก็ได้ หรือวัสดุอะไรก็ได้นำมาติดเป็นใบไม้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาติดในส่วนของลำต้นบ้างค่ะ คุณครูก็จะใช้เศษกระดาษที่คุณครูไม่ใช้แล้วนำมาติดนะคะ อ่า ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทากาวส่วนของลำต้นนะคะ และนำใบที่เราตกแต่งเสร็จแล้วนำมาติดค่ะ ติดทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หรือเด็กๆจะตกแต่งโดยใช้กระดาษหรือรูปภาพผลไม้ต่างๆนะคะ นำมาติดเพิ่มเติมเพื่อให้สวยงามได้ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปการทำการประดิษฐ์ต้นไม้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ